ฉันทะ ฉันทะนี่หมายความว่าพอใจ เช่นพวกเราเนี่ยพอใจมาบวช จึงได้มาบวช พอใจ ถ้าไม่พอใจคงไม่มา ตัวแรกเลย พอใจ ฉันทะ พอใจบวช บวชจริง เรียนจริง ปฏิบัติจริง ก็ได้มรรคผลจริงๆ คือจริงตัวเดียวจบเลย บวชจริงบวชแบบไหนอย่างไรล่ะ บวชจริงก็ต้องรู้ ข้อวัดปฏิบัติ เรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องรู้ต้องเข้าใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วอาจจะปฏิบัติผิด เพี้ยนไปเลยบางคน เขาเรียกกรรมฐานแตก ก็คือบ้านั่นเอง จิตมันวิปริตวิปลาสคาดเคลื่อน จากความเป็นจริง เบื้องต้นเราต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องศีล โยมก็คือศีลแปด ในหนังสือสวดมนต์แปลของทางวัดมันมี ศีลแปดศีลห้าเขาแปลอยู่ เราก็เอาหนังสือนี่ไปอ่านดู ว่าเขาแปลว่าอะไรความหมายยังไง ธรรมะก็เหมือนกันอยู่ในหนังสือสวดมนต์แปลเนี่ย รู้แค่ในเล่มนั้นก็ถึงนิพพานได้ ไปอ่านดูเปิดดู ท่องจำให้ได้ ให้ขึ้นใจก็จะดี จะได้ไม่ปฏิบัติผิดศีลผิดธรรม คือเราต้องสร้างความพอใจ บวชจริง เรียนจริงก็คือต้องศึกษาค้นคว้าอ่านฟังสุตตะสุจิปุริ หัวใจนักปราชญ์ สุตั้งใจฟังอย่าขี้เกียจ จิคิดให้ละเอียดข้อสงสัย ปุถามเนื้อความที่ข้องใจ ริขีดเขียนไว้เมื่อสงสัยได้เปิดดู ถ้าเราทำครบสี่ข้อเราจะเป็นนักปราชญ์ เปรื่องเรื่องปัญญา เป็นนักปราชญ์ เป็นผู้คงแก่เรียน ก็เรียกผู้มี คุณวุฒิวัยวุฒิธรรมวุฒิ คุณวุฒิก็หมายถึงคุณงามความดี ความรู้ ทางธรรมก็ พูดตามธรรมะไปจบที่พ้นทุกข์ ทางโลก ไปจบเอาที่ว่ามีความสุข จบคนละด้านคนละทางกัน เป้าหมายสูงสุดของชีวิตฆราวาส เป้าหมายหลักคือต้องการความสุข ส่วนเป้าหมายของนักบวช ต้องการความพ้นทุกข์ เห็นไหมมันคนละเป้ากันเลย บวชจริงๆเรียนจริงๆปฏิบัติจริงๆเช้าสายบ่ายค่ำเราอย่าปล่อยวันเวลาให้มันผ่านไปผ่านไปวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งชาติหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลยเกิดมาชาตินี้เป็นโมฆะบุรุษ ไม่ได้สมบัติอะไรเลยว่าไม่มีสมบัติเลย ศีลสมบัติก็ไม่มี อาจารยสมบัติก็ไม่มี สมาธิสมบัติก็ไม่ได้ นิพพานสมบัติยาก สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ ต้องให้มันได้สมบัติไม่ใช่วิบัติ วิบัติคือความเสื่อมเสีย